สวัสดีจ้า กลับมาจ้า มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ คลิปสุดท้าย พาร์ทสุดท้ายของวันนี้นะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม จริงๆคุณครูพูดไปแล้วแหละ พูดแทรก พูดเสริมไปแล้วแหละ อยู่ที่ว่าใครจะสามารถจับใจความได้ แล้วก็มันก็ ไม่ใช่ความรู้ใหม่นะ เป็นความรู้เดิม อ่ะ เริ่มเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เขาบอกว่า มุมภายในเนี่ย กิจกรรมสำรวจ นักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้ โดยการที่เอารูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปมา แล้วก็ ทำตามเขา ในหนังสือเนี่ยจะมีตรงนี้ให้นักเรียนน่ะ เอ่อ เซิร์ชเอากระดาษจุดออกมาได้ แล้วก็มาทำตามเขา ฉีกมุมทั้งสามมุมออก แล้วก็มาวางเรียงกัน เขาต้องการพิสูจน์กิจกรรมนี้ไม่มีอะไรเยอะ แค่เขาต้องการให้พิสูจน์ให้เห็นว่ามุมสามมุมของสามเหลี่ยมเนี่ย เมื่อเอามันมาวางเรียงกันแล้วเนี่ย จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะคะ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าความคำพูดที่คุณครูพูดว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเรื่องจริง ไม่ได้เป็นเรื่องขี้โม้ เป็นเรื่องที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วก่อนที่เขาจะเอามาสอนนักเรียนหลายร้อยปีแล้ว นะ ทีนี้เพิ่มเติมความรู้ใหม่ก็คือขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือสองมุมฉาก อ่ะใช่สิ เก้าสิบ บวกเก้าสิบเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมล่ะ เออ แค่นั้น อ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่สาม พาร์ทที่สามเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องของหนึ่งร้อยแปดสิบ รวมกันให้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ จากสามเหลี่ยมที่ให้มา เขาบอกว่าให้หาขนาดของมุม C คือมุมฝั่งนี้ โดยที่บอกมาแล้วว่า A หกสิบ B สามสิบ โดยที่เราบอกว่าทั้งหมดรวมกันเนี่ย A บวก B บวก C เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เนาะ รูปแบบของการแก้สมการง่ายๆ สมการคืออะไรล่ะ พูดไปตั้งแต่เทอมหนึ่งแล้วเด้อ สมการก็คืออะไรคะ การที่ มีเครื่องหมายเท่ากับคั่นอยู่ตรงกลาง อ่า รูปประโยคที่นักเรียนเขียนฝั่งซ้ายต้องเท่ากันกับฝั่งขวา เนี่ย เขียนมาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วอะ เพราะนั้นสมการไม่ใช่เรื่องใหม่ แค่ แค่เคยพูดให้ฟังกับไม่เคยได้ยิน แค่นั้นเอง เนาะ จะเขียนอะไรไปก็ตาม ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเชื่อมอยู่ แสดงว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องเท่ากัน นักเรียนจะไปเจอสมการจริงจังอีกครั้งในการขึ้นมัธยมหนึ่ง เนาะ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า C ต้องหา หกสิบ เป็นของ A ใช่ไหม สามสิบ เป็นของ B C คืออะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นหา C ตัวเดียว C ก็เลยจะได้มาจาก C ก็เลยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ เก้าสิบ เก้าสิบ มาจากไหนอะ เก้าสิบ ก็มาจากสองตัวนี้รวมกัน ใช่ป่ะ นักเรียนเวลามันอยู่ด้วยกันอ่ะ มันรวมกัน แต่เวลามันไม่อยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วมันจะหาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มันลบออกจากกัน จริงๆ ถ้าคุณครูสอนในสมการของพี่มัธยม คุณครูก็จะพูดว่า C อยู่เฉยๆ เพราะ C เนี่ยหาค่ามัน สิ่งที่ไม่เฉยคือสองตัวนี้เราต้องย้ายข้ามฟากไป ทีนี้เมื่อเราย้ายข้ามฟากไปเนี่ย ฝั่งตอนอยู่เนี่ยเป็นบวก ย้ายข้ามไปต้องเป็นลบ อย่างเงี้ยนะ นี่คือความรู้ของคนที่จะเรียนสมการในมัธยมหนึ่งนะคะ เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ฝั่งนี้เป็นคูณอยู่ ย้ายข้ามฟากไปเนี่ย มันจะเป็นหารนะ นี่ความรู้พื้นฐานเด้อ อ่ะ กลับมา เพราะฉะนั้นถ้าหา C ตัวเดียว C จะได้มาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกจาก A กับ B ใช่ไหม เออ ถ้าเขียนบรรทัดที่สองซ้อนเข้าไปก็จะได้เป็นอย่างนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ หกสิบ แล้วก็ลบกับ สามสิบ ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ เขารวมกันมา ก็เลยรู้แล้วว่า ตอนนี้รู้แล้ว C เนี่ยเหลืออยู่ เก้าสิบ องศา เนาะ มาลองดู ห้าสิบสอง แปดสิบห้า ก็จะได้แหละ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าสิบสอง ลบ แปดสิบห้า เราเรียนมาแล้วอำนาจของเครื่องหมาย ลบกับลบก็คือลบออกไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ก็จะเหลือตรงนี้ สี่สิบสาม องศา ไม่ต้องใช้ครึ่งวงกลมอะไรทั้งนั้นน่ะ ใช้เลขเนี่ยคิดให้ถูกแล้วกัน ลบให้ถูกแล้วกัน อันนี้มาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ลบออกไปก่อน เหลือ หกสิบ หกสิบ ลบ สี่สิบ เหลือ ยี่สิบ ฝั่งนี้ เนาะ อ่ะ ทีนี้ มีอยู่ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบหก ทีนี้เรารู้ว่าความรู้เดิม สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย มุมที่ฐานเนี่ยจะเท่ากันทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นลบออกมาแล้วเนี่ย หารสองก็จะเหลือข้างละ สามสิบสอง แค่นี้ ลองทำดูที่แบบฝึกหัด หกจุดหก ไป เริ่ม ได้มาจากอะไรคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับอะไรบ้าง เจ็ดสิบแปด แล้วก็ ห้าสิบสี่ เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือเท่าไหร่ก็เอาไปใส่บนเนี่ย ใช่ไหม อ่ะ ฝั่งนี้ล่ะ นี่เท่าไหร่ <laughs> นี่เก้าสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ ลบอะไรอีก สามสิบสี่ เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือเอาขึ้นไปใส่ อ่ะ เพราะฉะนั้น พอมาดูข้อสาม ข้อสามเนี่ย มีสัญลักษณ์นี้มาให้ สัญลักษณ์นี้คือหน้าจั่ว หน้าจั่วเนี่ยสมบัติบอกว่า มุมที่ฐานเท่ากัน แล้วมุมที่ฐานคืออะไรคะ คือ S กับ F ได้ปะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะลบ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ใช่ป่ะ ก็จะเกิดเท่ากับเป็นมุม มุม R เออ ทีนี้ก็ไปเลือกใส่เอาเองนะ ไม่เฉลยแล้ว เดี๋ยวรอเฉลยคาบถัดไปเลย อุ้ย ทำมาจนข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายกับข้อสามเนี่ย ทฤษฎีแค่ เอ่อ วิธีคิดเดียวกัน อ่ะ มาดูฝั่งนี้ ข้อห้า ข้อห้า ดูยากไหม ขอดูก่อน M T K เขาถามหา M T K คือรูปนี้นะ เขาเอารูปนี้นะ เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็จะได้มาจากอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าสิบ ลบ สี่สิบเก้า กับในขณะที่ ที วี เค ที วี เค คือรูปนี้นะ สองรูปคนละรูปกันนะ ทีนี้ ที วี เค เนี่ย เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ลบ ยี่สิบเจ็ด ละ รู้ละ แล้วลบอะไรอีกอัน ครูเขาไม่บอกอะไรมาเลย แถมเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าด้วย สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเรารู้แล้วว่า มุมภายในทั้งสามมุมมันจะไม่เท่ากันเลย ถูกป่ะ อ่ะ ทีนี้ความรู้เพิ่ม บางคนอาจจะรู้แล้ว ใครที่รู้ว่าจะคิดยังไงถือว่าเก่ง คุณใช้คำนี้ อ่ะ ความรู้เพิ่มเติมก็คือ มุมนี้จ้ะ มุมนี้จ้ะ มุมนี้เราถือว่าเป็นมุมตรง เมื่อ T เนี่ยอยู่ตรงนี้ ฟืบมาตรงนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ป่ะ มันคือมุมตรง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะนั้น T ฝั่งเนี้ยที่เราตอบไปเมื่อกี้มันได้เท่าไหร่ ก็เอามาลบออก ก็จะเหลือเป็นคำตอบที่เอามาใส่ตรงนี้ อันนี้บอกไว้แค่นี้ บอกไว้แค่นี้นะจ๊ะ อ๋อ เป็นข้อสอบที่มักจะออกบ่อย เพราะเขาชอบเอามาวัดหาเด็กเก่ง ว่าจำทฤษฎีแม่นไหม อ่ะ ทฤษฎีเนี้ยคุณครูย้ำอีกครั้ง ทฤษฎีนี้ของเราก็คืออะไรคะ มุมตรงเนี่ยมันจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นฝั่งหนึ่งที่เราคิดมาแล้ว สมมุติฝั่งนี้เราได้ เราบอกว่าเราได้มา หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งที่มันชนกันอยู่อ่ะ มันจะเหลือ แปดสิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยเราลบไว้แล้ว เราลบไว้เพื่อใส่ตรงนี้ ใช่ป่ะ พอเราได้ตรงนี้เราก็เอาไปลบเขา เราก็จะได้อีกฝั่งหนึ่งตามมาด้วย อย่างนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ข้อหก โอ้ย มากมายใช่อะไรใช่ เยอะแยะใช่ ทำให้หนูงงเหรอ หนู ไม่ต้องงง พยายามตั้งสติโดยการพยายามวาดรูปสามเหลี่ยมเล็กๆเหมือนที่ครูทำมาตลอด เขาถามหา เอ บี ซี หนูก็ไปดูซิว่า เอ บี ซี อยู่ตรงไหน เอาปากกาตัวเองเขียนลงไปก็ได้ นี่ เอ บี ซี หรือเปล่า เอาไม่ใช่เว้ย นี่อะไรคะ A D E เพราะฉะนั้น A B C อยู่ไหน ลบใหม่ A A อยู่นี่ B อยู่นี่ C อยู่นี่ เพราะฉะนั้นมันคือทั้งหมด ใช่ไหม นี่คือทั้งหมด ข้อแรกสิ่งที่เขาถามหาคือทั้งหมด ทั้งหมด มุม มุมอะไร ดูตัวตรงกลาง ตัวตรงกลางค่ะ ตัวตรงกลางคือมุม B เพราะนั้นก็กลับไปมอง ไม่ให้อะไรมาเลย ไม่รู้อะไรเลย เพราะนั้นพักไว้ ไปทำตัวย่อยๆ ที่อยู่ในมัน ทำตัวย่อยๆ พวกนี้ เพื่ออะไรคะ เพื่อมันจะรู้ไปเรื่อยๆ นี่ทฤษฎีเดียวกันกับที่ครูอธิบายเมื่อกี้ ทั้งหมดมันจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ตอนนี้มีมา ห้าสิบละ แล้วก็มีอะไรต่อมีอะไรมาอีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องการคนใจเย็น ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆทำนะคะ แบบฝึกหัด หกจุดหก ก็เป็นไปด้วยประการฉนี้นะ เอ่อ คุณครูสรุปการบ้านของวันนี้ก่อน วันนี้เนี่ยการบ้านเนี่ยมี หกจุดสี่ หกจุดห้า แล้วก็ หกจุดหก เท่าที่คุยกันไว้จากสัปดาห์ที่แล้ว เรารู้แล้วว่าเราเรียนวันอังคาร เพราะฉะนั้นงานเนี่ยต้องส่งอย่างน้อยช้าที่สุดคือวันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์ก่อนที่จะเรียนครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นเช่นกันคุณครูก็เลยเขียนว่างานที่สั่งไปทั้งหมดเนี่ยที่ชอบโอดโอยกันว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะอะไรล่ะ ให้ทำตั้งอาทิตย์หนึ่ง ถูกเปล่า เรียนวันที่เก้าส่งวันที่สิบสามเรียกเยอะเหรอ ไม่เยอะหรอก ค่อยๆทำ ค่อยๆทยอยทำไป ทีนี้คุณครูชี้แจงใหม่ว่ารูปที่อัพลงในอัลบั้มเนี่ย ทุกๆวันจันทร์ครูจะลบทิ้ง ครูจะติ๊กเอาไว้ว่านักเรียนส่งงานแล้ว แล้วครูจะลบทิ้ง เอ่อ คนที่ส่งไม่ทัน เราจะรอตรวจในเล่มทีเดียวเลย แต่คะแนนของความรับผิดชอบที่ส่งงานทันก็จะไม่ได้ เข้าใจตรงนี้นะ เออ เราเปลี่ยนจากเทอมที่แล้ว เราต้องส่งแบบฝึกหัดอะแน่นอน ยังไงก็ต้องเอาแบบฝึกหัดมาส่งครู เพราะฉะนั้นยังไงหนูก็ต้องทำในแบบฝึกหัดให้เสร็จ แต่ใครที่ชอบเป็นคนดินพอกหางหมู ให้ทำแล้วไม่ทำ ให้ถ่ายรูปส่งก็ไม่ก็ไม่ส่ง เพราะฉะนั้นคะแนนของความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลา ความมุมานะเพียรพยายาม ก็ไม่มี จิตวิสัยตรงนี้ก็ ก็ไม่ต้องเอา เกรดสี่ก็คงไปไม่ถึงนะ แล้วก็คุณครูก็จะลบอัลบั้มของคนที่ส่งงานในแต่ละสัปดาห์เนี่ย ทิ้งสัปดาห์ละครั้ง ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะจ๊ะ เอ่อ แล้วก็คอยดูใบอัปเดต ซึ่งใบอัปเดตเนี่ยก็ไม่ต้องโวยวาย ครูคะ แล้วครูไม่เช็คของหนู งานครั้งสัปดาห์ที่หนึ่งล่ะคะ อ่ะ ก็ ก็หนูส่งไม่ทันไง หนูรอส่งเป็นเล่มแบบฝึกหัดเลยทีเดียว โอเคนะ แค่นั้น เป็นคนละส่วนกัน ส่วนคะแนน คะแนนในส่วนของความรับผิดชอบเป็นส่วนหนึ่ง คะแนนในส่วนของการทำแบบฝึกหัดแล้วถูกมากน้อยแค่ไหนเป็นอีกส่วนหนึ่ง โอเคไหม อืม ทีนี้เราก็จะจบสามพาร์ทในวันนี้เรียบร้อยนะคะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวกลับไปคุยกันในห้อง